ต่อไปคนเกิดธาตุน้ำหยินเป็นยังไงธาตุน้ำหยินเนี่ยก็คือลึกซึ้งลึกลับนะใครเกิดธาตุน้ำหยินก็คือพศที่ลงท้ายด้วยเลข6หยินน้ำหยินนะลึกลับลึกซึ้งสงบเสงี่ยมนิ่มนวลโรแมนติก คนที่เกิดธาตุน้ำหยินนะครับ หมกมุ่นอยู่กับความคิดตัวเองชอบเก็บตัวน้ำหยินเนี่ยน้ำหยินนี่ก็คือน้ำเล็กพวกละอองน้ำพวกไอหมอกไงนึกถึงไอหมอกไงจะหมกมุ่นอยู่กับตัวเองเก็บตัวมองไม่ชัดเจนเห็นไหมไม่สุงสิงกับใครใจไม่ค่อยกล้าความกล้าน้อยนะจะมีความขี้ขลาดเล็กๆแต่จะมีน้ำใจเฉลียวฉลาดจินตนาการสูงนะจะมีความรู้สึกไวอ่อนไหวเก็บอารมณ์เก่งนะใจน้อยคิดเล็กคิดน้อยนะแต่จะเป็นคนที่เรียนรู้ไวชอบศึกษาเรื่องลี้ลับค้นคว้าเรื่องยากๆพัฒนาสิ่งใหม่ๆไม่ชอบหยุดอยู่กับที่นะมีหลักการเยือกเย็นอดทนนะมีความประหยัดเป็นครูที่ดีได้นะสำหรับคนธาตุน้ำหยินนะน้ำหยิน นะครับอันนี้ก็คือประมาณนี้